จริงๆหนูกะจะมา <laughs> หนูกะจะมาดราม่าเต็มที่มากเลยนะไลฟ์เนี้ยจริงๆหนูกะจะมาดราม่า <laughs> เพราะว่าจะมาระบาย ใช่หนูจะมางงแงใช้คำว่างงแงได้ไหมไม่ใช่หรอกก็คือตอนแรกๆใช่ไหมแบบ stage ครั้งแรกๆครั้งแรกเลยกันแล้วกันอะวันแรก <laughs> stage วันแรกใช่ไหมแบบไม่ค่อยมีคนแบบว่าพูดถึงแบบ performance เท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่า <laughs> หนูอยู่ข้างหลัง <laughs> ใช่แล้วก็ที่หนูเคยบอกว่าหนูมีเรื่องเสียใจใช่ปะก็คือเรื่องนี้แหละที่แบบว่าเหมือนมันมีสอบก่อนที่จะมาจัดอันดับจัด blocking อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็แล้วแบบหนูทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <coughs> เสียง <laughs> หนูทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในสอบตอนนั้นมันก็เลยทำให้ blocking หนูมาอยู่ข้างหลังตลอดอะไรอย่างนี้หนูก็เลยแบบเสียใจ <laughs> ไม่จะไม่ร้องไห้ นั่นแหละ หนูอะ ไม่หนูจะไม่ร้องทุกคนหนูต้อง strong หนูแค่จะมาบอกว่า ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนหนูก็จะทำเต็มที่นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชะเง้อมองหนูด้วย <laughs> แล้วก็ในอนาคตหนูจะ <laughs> ทุกคนอย่าโอสิ ในอนาคตหนูจะ <laughs> ในอนาคตหนูจะไปอยู่ให้ทุกคนเห็นชัดๆให้ได้นะคะ <laughs> ทิชชู่ต้องเข้าแล้วนะ <laughs> หายแล้ว หายแล้ว อะไรเขาฟัง เฮ้ยทุกคนอย่าร้องโอ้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 หนูขอโทษขอโทษ <laughs> หนูขอโทษ